สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะมา การทำฝาชีนะครับ ฝาชีหาปลานะครับนี่ นะ ลุงดำก็มาการทำฝาชีก็ไม่ยากหรอกครับตัวนี้ ที่เราแลเห็นเนี่ย ตอนนี้ลุงดำก็เจาะรูเรียบร้อยนะครับ การเจาะรูพวกนี้ไม่ยากหรอกครับเนี่ย การเจาะรูปั๊บไอ้เจาะรูพวกนี้พอเราเจาะ ได้มาจากไหนก็นี่เราก็เอาขวดที่เป็น พลาสติกหรือเราซื้อน้ำขวดละสิบบาทมากินเนี่ยอย่างเงี้ย นะฝาเล็กๆตัดมาแล้วก็จะเป็นฝาแบบนี้เล็กๆอย่างเงี้ย นะครับ นะครับ พอตัดเสร็จมาแล้วก็กรรไกรตัด กรรไกรตัดไอ้ตัวนี้นะครับนี่ กรรไกรตัดรูนี้ เนี่ย นะครับ วัดวัดให้ได้กับพอดีขวดฝาขวดนี้เราค่อยตัดนะครับ พอตัดแล้วพอเวลาได้ได้เท่าฝาขวดแล้วก็พอเราตัดขวดมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็ได้ฝาขวดอย่างเงี้ย พอมาพอดีแล้วก็เนี่ยพอวัดพอดีเสร็จแล้วเราก็เอาฝาขวดยัดเข้าไปในในฝาชีเลยครับ ที่เราต้องการ นะครับ นี่ นะครับ ถ้าเราอยากได้พวก ขวดใหญ่ๆนะขวดใหญ่ๆที่เราตัดนี่เราเงี้ย นี่เรากรรไกรตัดเสร็จแล้วนี่ เราอยากได้อันนี้อันใหญ่เสร็จแล้วเราก็ มาดูรูตรงนี้หรือเราทำฝาชีใหญ่นะนี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ ใส่เข้าไป ถ้ามันไม่แน่นหนานะครับไม่แน่นหนาก็ เจาะรูตรงนี้เจาะรูอย่างนี้ นะสองข้างยัดเข้าไป ยัดไปด้านนี้ก็ไปร้อยร้อยดึงมามารัดตรงนี้เลยนะครับ รัดดึงด้านนี้นะครับ รัดดึงด้านนี้ ใส่แล้วก็รัดดึงอย่างนี้เลย นะครับใส่ไปมันจะมีที่รัด รัดเข้ามาอย่างนี้รัดเข้าไปดันเข้าไปและตัวนี้ก็หมุนแล้วก็มารัดตรงนี้ รัดตรงนี้นะครับ สองข้างรัดตรงนี้นะครับถ้าเราใส่มันคับแล้วก็ไม่ต้องรัดแน่นๆอย่างนี้ไม่ต้องรัดนะครับ นะครับ หาปลายังไงปลาพวกนี้เรา ถ้าดักตอนกลางคืนก็ชวกใช้พวก พวกเหยื่อหมักนะครับนี่ ดำเหยื่อหมักอยู่นี่อยู่นี่เหยื่อหมัก อันนี้ก็เหยื่อพวกเกล็ดขนมปังนะครับนี่ เกล็ดขนมปังเหยื่อหมัก หรือผสมกันทั้งสองสูตรก็ได้เข้าด้วยกัน วิธีทำตรงนี้เราก็จะดูว่าเพราะเราเอา ก็เหมือนโยนโยนไอ้นี้โยนฝาชีลงไปในน้ำแล้ว ทำยังไงเราเราก็เอา สองอันนี้เสร็จแล้วปั๊บนี่พอได้ตัดทำได้อย่างนี้แล้วเราจะใส่กี่อันก็แล้วแต่เรานะครับ ให้ใส่ได้มันดูสวยงามได้จังหวะของเขาอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาพวกปลาลูกนุ่นตัวเล็กๆเข้าไปในนี้ครับเนี่ย หรือปลาซิวปลาซิวปลาซิวเขาเรียกปลาซิว ปลาซิวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆ นะครับ ปลาซิวใหญ่เข้าไปในด้านนี้ก็ได้นะครับปลาปลาซิวครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การทำนี่นะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไอ้ ให้มันขนมปังหรืออาหารให้มันเหนียวเหนียวแข็งแข็งเข้มเข้มไว้เพราะมันจะอยู่ได้นาน พอถ้าเราทำนิ่มไปมันก็จะหลุดนะครับ นะครับ ทำนิ่มไปจะหลุดพอเวลาทำจริงๆก็อย่างนี้แหละครับนี่ นะครับ ทำอย่างนี้และอันนี้ก็ประกบกันสองอันนะครับประกบอย่างนี้ นะครับ นี่ประกบอย่างนี้อันนี้ตั้งไว้นะประกบอย่างนี้ สมมุติว่าเราผสมอาหารได้แล้วที่เราต้องการได้แล้วละอ่าสมมุติว่าเกล็ดขนมปังนะครับนี่ นะครับเราผสมอาหารว่า อ่ะผสมอาหารได้แล้วนะครับ อ่าเราก็เอาอาหารไปหนึ่งก้อนนะครับ เอาก้อนเล็กๆก็ได้แล้วก็เอาอาหารหนึ่งก้อนมาวางไว้ตรงนี้นะครับวางตรงนี้นะครับ ใส่ไปในนี้เลยครับหรือเอาขนมปังที่เป็นอย่างนี้ ปั้นเป็นก้อนเหนียวๆใส่ไปในนั้นแล้วเราก็เอานี้นะครับ นะครับนี่เชือกนี้ครับมัด เอาเชือกนี้นะครับพอใส่เสร็จแล้วมันก็หงายอย่างเงี้ย เอาเชือกมัดเอาทีนี้เราก็จะทำ เนี่ยใส่เชือกอันนี้ ลุงดำก็ทำหูมัดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับพอทางนี้ปั๊บก็เอา เอาหูขาวๆของไอ้ที่รัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราเห็นหูดูแล้วนะ นะครับนี่ เราก็วางประกบกันห่างกันอย่างนี้นะครับ จะมีสองลานของบนอาหารจะอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ นะครับอยู่ด้านในนั้นนี้ เวลานั้นเราก็เชือกมัดนะครับหรือไม่นั่นก็เอาสาย สายสายเอ่อสายรัดเนี่ยสายรัดอย่างนี้รัดไว้กัน รัดฝั่งนี้รัดจากสี่ด้าน รัดเป็นวงกลมนี้รัดฝั่งนี้ฝั่งนี้สี่ด้านฝั่งนู้นด้วยนะครับ รัดอาหารอยู่ในนั้น ถึงเวลาเราไปนั่นแล้วก็เอาสาย เชือกยาวๆนี้ครับ เชือกยาวๆแบบนี้นะครับ มัดตรงนี้นะครับ มัดร้อยมัดตรงนี้แล้วก็เป็นตรงนี้ร้อยมัดตรงนี้เข้าไปนะครับ พอมัดเสร็จแล้วก็อยู่ด้านด้านนี้พอมัดเสร็จแล้วก็เอานี้โยนลงน้ำเลยนะครับ โยนลงน้ำก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบนาที หรือสิบห้านาทีก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นจะได้ปลาพวกนี้เต็มเลยครับ ถ้าเรานานๆหน่อยก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้ไปไหนกลับมาก็ได้นะครับ นี่ก็เรียกเหมือนไอ้พวก เอ่อก็เหมือนกับดักก็เหมือนพวกจันพวกลอบ นะครับ แต่ใช้เวลานานหน่อย แต่ผมว่ามันลงทุนแค่ยี่สิบบาท ลองไปทำดูนะครับ ถ้าลุงดำแนะนำจริงๆก็คือ พยายามใช้ขนมปังนะ ใช้ขนมปังกับลำแล้วผสมน้ำให้มันเหนียวๆนะ ก็เอานี่ใส่หน่อยก็ได้ครับไอ้ปลาที่เป็นไอ้นี้ เนี่ยที่ปลากินเนื้อนะครับเขาเรียกว่าเออ นี่ครับเนื้ออะไรก็เหียหมักเหียหมักอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปก็ได้ครับเหียหมักใส่ก็ได้ ใส่ไปนี่แล้วเราก็โยนโยนทิ้งไว้ก็เชือกนี้ โยนไปแล้วก็เชือกนี้ก็มัดไว้ข้างข้างคลอง เชือกนี้ข้างคลอง พอสักพักหนึ่งเราค่อยค่อยไปดูก็ได้เหมือนเราตกเบ็ดนะครับ นะครับให้ทิ้งเวลาสักหน่อย ทิ้งเวลาประมาณสักยี่สิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้ ถ้าปลาไม่ชุมก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถ้าปลาชุมๆตาถ้าปลาชุมหรือปลาเยอะๆนี่ก็ประมาณสัก สิบห้านาทีสิบนาทีก็ดึงขึ้นก็ดูปลาแล้ว ปลาเสร็จแล้วเราก็ตัดเชือกกระเปิดเอาปลาออกด้านนี้ นะครับ ลงทุนน้อยเวลาว่างๆคลายเครียดได้เยอะ นะครับ ฝาชีเราอยากได้ฝาชีใหญ่เราก็เอาใหญ่นะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ฝาชีนี่เราก็เอาไอ้พวก ตะกร้าที่มีรูก็ได้รูเล็กๆแบบนี้ อันสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ไปแปลงทำนะครับนี่ ดีก็อยู่เฉยๆนะครับ หาปลา นะครับโยนทิ้งไว้สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีกลับมาดู นะครับ อ่านี่ก็ ฝาชีหาปลานะชีหาปลาลุงดำก็ ทำให้ดูแค่นี้เดี๋ยวลุงดำไปดักเสร็จแล้วลุงดำจะจะมา อ่าถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ จากลุงดำครับผม